ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ มื้อนี้ทองจันทร์สิพามาทำความสะอาดเนาะครับเนาะ ทำความสะอาดเล้าไก่ครับผม อ่ะ นี่แหละครับผม ที่ทองจันทร์มาทำงานซุมื้อเนาะครับเนาะ พ้อกันยามมื้อเช้าวันที่ 11 กพ. ครับผม ผมก็ได้ปฏิเสธผู้ที่ดูแลสามเทื่อเนาะครับเนาะ คืออาจารย์เจริญ บาทสุวรรณ ผมปฏิเสธเพิ่น เพราะว่าผมย้านผมทำงานบ่ได้คือหมู่ ที่ละมาทำงานอยู่โรงเรียนนี่เนาะครับเนาะ ในเล้าไก่เลี้ยงดูแลไก่พันธุ์ไข่ ทั้งเบิด 200 ตัวครับ แต่ว่าเพิ่นก็ตายไปเหลืออยู่ 196 ตัวเนาะครับเนาะ เพิ่นตายไปสี่ตัว หมากัด หมาลักเข้ามากัดทางใน นี่แหละครับที่ผมมาทุกวัน เพื่อสิมาดูแลไก่ แล้วก็ทำความสะอาดเล้าไก่นี่แหละครับเพื่อนๆ ก็คลิปทำความสะอาดผมก็บ่ได้ลงให้เพื่อนๆเบิ่งดนแล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสดีๆมาตอนเช้าๆ บ่ทันให้อาหารไก่เนาะครับเนาะ ผมก็ทำความสะอาดก่อน ผมเฮ็ดซุมื้อครับ แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายลงคลิปให้เพื่อนๆได้เบิ่ง มื้อนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปทำความสะอาดให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ด้านนี้ผมก็ทำไปแล้วครับ ตอนเย็นมื้อวานนี่ แต่ว่านกบ้านเฮานี่แหละครับ นี่นะ มันบินแซวอยู่ มันเข้ามาจิกกินหนอน ขี้แกบมันก็เลยตกลงมาคือเก่า เดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดคือเก่าล่ะครับผม ทำความสะอาดคือเก่า แต่ว่ามื้อนี้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้เบิ่งก่อน ซ้ำก่อนให้อาหารไก่เนาะครับเนาะ เพื่อนๆทุกคนเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดแชร์กดไลค์แหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เพื่อนทุกคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ให้เบิ่งไก่ เบิ่งทองจันทร์ทำความสะอาดเนาะครับเนาะ ครับ ถ้าผมเอิ้นมันสิป้อนหัวออกมาแซว <laughs> คือผมอยู่กับไก่นี่เบิดมื้อฮอดค่ำครับ จนเลิกงาน อยู่ในเล้าไก่นี่ เพื่อสิบ่ให้เพิ่นตกใจนะครับเนาะ ถ้าเพิ่นตกใจเพิ่นก็สิบ่ไข่ครับ เพื่อสิไล่นกที่มันมารบกวนการกินอาหารหรือมาจิกให้มันสกปรกเนาะครับ ผมก็ไล่นั่งอยู่ทางในเบิดมื้อ หลังจาก 4 โมง 5 โมงเข้าไป ผมก็เก็บไข่ครับผม เก็บไข่ คัดไข่ ส่งไข่ตามร้านค้าในหมู่บ้านเตย หรืออยู่บ้านผมเอง ผมก็เอาเมือขายนำครับ ถ้าเพิ่นสั่งผมก็เอาเมือ ส่งร้านค้า ส่งไข่ตามร้านค้า แล้วก็ที่ชาวบ้านเพิ่นสั่งนำครับผม ผู้ละถาดสองถาดนะครับเนาะ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนเนาะครับเนาะ ที่เข้ามาชมมาซอยทองจันทร์จนฮอดมื้อนี้ก็ โอ้ย ดีใจหลายครับ ที่เพื่อนๆ บ่ถิ่มบ่ปา บ่ถิ่มบ่ปาทองจันทร์เนาะครับเนาะ ทองจันทร์ก็เฮ็ดมาได้ปีกว่าๆ แล้วล่ะครับ หากบ่ทันได้ผ่านกฎดอก เพราะว่าคลิปบ่ดี คลิปบ่ปัง <laughs> จะเอาคลิปใดมาให้มันปังๆ มันก็บ่มีครับ คลิปทองจันทร์ก็หาได้ส่ำนี้ ถ่ายได้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เกี่ยวกับการเฮ็ดงาน แล้วก็ผักปลอดสาร คลิปสานกระด้งครับผม คลิปทองจันทร์ก็มีส่ำนี้เอง ก็ขอฝากเพื่อนๆ ทุกคนเนาะครับเนาะ ที่เข้ามา ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ผมก็บ่มีหยังหลายดอกครับ มื้อนี้มาถ่ายคลิปทำความสะอาดเล้าไก่ แล้วก็ให้เบิ่งไก่กินเหยื่อเนาะครับเนาะ ก่อนที่ทองจันทร์สิให้อาหารตอนเช้า ทองจันทร์ก็สิทำความสะอาดซุมื้อครับผม เพราะว่านกมันมาจิกที่แกบ จิกแกบมันเหี่ยสะออกมา บัดนี้รถทองจันทร์แล่นเข้าไปมันก็ติดล้อรถ มันก็เปื้อนไปเรื่อยๆ ผมก็เลยต้องเฮ็ดทำความสะอาดก่อนทั้งเบิดครับผม ก็ขอฝากเพื่อนๆ ทุกคนนะครับเด้อ ขอบบุญขอบคุณที่มาเบิ่งมาแยงทองจันทร์ จั่งใดก็ทองจันทร์ก็สินำไปเบิดทุกคนล่ะครับเพื่อนๆ ถึงว่ามันสิดนแหน่ก็รอเด้อครับเด้อ บ่ป๋าบ่ถิ่ม ผมก็สินำไปหาเพื่อนๆ ของผมคือเก่า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ให้มาเบิ่งไก่กินเหยื่อ <laughs> กับเบิ่งทองจันทร์ทำความสะอาดเนาะครับเนาะ ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ ไว้ส่ำนี้แหละครับผม ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ผมเด้อครับผม สวัสดีครับ ขอให้พระเจ้าอวยพรเพื่อนๆ ทุกคนทุกช่อง ให้ผ่านกฎ YouTube ทุกคนนะครับ พระเจ้าอวยพรครับผม